เสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราก็ได้ป้ายมาแล้วนะครับนี่ครับผม โอ้โห2 วันเต็มๆนะครับวันนี้ก็4 โมงกว่าเหมือนเดิม วันแรกก็กลับ4 โมงกว่าวันนี้ก็4 โมงกว่า เรียบร้อยครับเรียบร้อยเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์โอนรถที่ขนส่งจตุจักรฉบับอัปเดตล่าสุดครับ วันที่ 14 ตุลาคม 2568 ผมซื้อรถ Vios 1.5S 2003 ราคา 99,000 บาท วันที่ 15 ตุลาคม 2568 ผมแจ้งย้ายรถที่ขนส่งจตุจักรไปที่อาคาร 2 ขึ้นไปชั้น 2 ทุกคนไปชั้น 2 ได้เลยนะครับ ประชาสัมพันธ์อยู่ตรงหน้าทางขึ้นเลย แล้วก็ไปต่อแถวรับบัตรคิวนะครับ จนถึงคิวเรา เจ้าหน้าที่จะให้บัตรคิว ตรงนี้จะมีค่าอากรสแตมป์10 บาทครับ จากนั้นไปนั่งรอเรียกชื่อ ตรงนี้ใช้เวลานานสักหน่อยนะครับ พอถึงคิวเจ้าหน้าที่จะเรียกเราไปย้ายรถเข้ากรุงเทพ เสียค่าธรรมเนียม 50 บาท เอกสารที่ใช้ 1. ใบโอนรถยนต์ 2. ใบมอบอำนาจ 3. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเจ้าของรถ 4. สำเนาบัตรประจำตัวผู้ซื้อรถ 5. เล่มรถ เจนแล้วผมยังไม่ได้โอนรถ พรุ่งนี้ต้องมาใหม่ครับ วันที่ 16 ตุลาคม 2568 ขับไปที่อาคาร 4 ได้เลยโดยใช้ช่องทางขวา เพื่อที่จะเข้าเลนรถส่วนบุคคลนะครับ ซ้ายมือ 2 ช่องของแท็กซี่นะครับ รถสาธารณะเราส่วนบุคคลจะเข้าช่อง 3 4 5 ครับ ต่อคิวไปเรื่อยๆครับ จากนั้นพอถึงเจ้าหน้าที่เราก็จะยื่นเอกสารที่เราเตรียมมาให้เจ้าหน้าที่เช็คนะครับ หลังจากเจ้าหน้าที่เช็คเรียบร้อยแล้ว รถเราจะไหลไปถึงที่กำหนดตรวจทำการดับเครื่อง เปิดฝากระโปรงหน้ารถครับ จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเช็ครถเรา แล้วก็จะขูดเลขตัวรถเราไป หลังจากตรวจเสร็จ เราก็จะลงจากรถไปรับเอกสารจากเจ้าหน้าที่อีกคนครับ เสร็จขั้นตอนนี้เราก็จะวนออกมาเพื่อจะไปที่อาคาร 2 อีกครั้ง ครั้งนี้เราจะไปโอนรถแล้วนะครับ ขึ้นไปโอนรถเราจะขึ้นไปชั้น 2 เลย ต่อคิวเข้าแถวเหมือนวันที่ 15 ครับ พอถึงคิวการโอนรถเอกสารจะมีดังนี้ 1. ใบอื่นๆ 2. ใบโอนรถยนต์ 3. ใบมอบอำนาจ 4. บัตรประจำตัวประชาชนเจ้าของรถ 5. บัตรประจำตัวเรา 6. เล่มรถ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จะติดอากรสแตมป์30 บาท เตรียมเงินสดไว้ด้วยนะครับ ทุกขั้นตอนนี้มีเตรียมเงินสดไว้ด้วยนะครับ การโอนจะใช้ธนาคารกรุงไทยเท่านั้นครับ หลังจากได้รับบัตรคิว มานั่งรอเรียกชื่อ เรียกบัตรคิวที่ช่อง A เหมือนเดิมครับ ตรงนี้จะใช้เวลานานสักพัก เพราะว่าคนรอจำนวนมากครับ เจ้าหน้าที่เรียกไปเราก็จะเตรียมเงินเข้ามาเสียภาษีครับ รถของผมราคา 845 บาทครับ เสร็จขั้นตอนนี้เราก็จะไปที่แผ่นป้ายทะเบียนครับ เราต้องถอดทะเบียนรถคันเก่าของเราทั้ง 2 แผ่นมาเปลี่ยนนะครับ อย่าลืมเตรียมไขควงหรือของที่นำมาถอดทะเบียนนะครับ ไปถึงถอดเลยก็ได้ครับนำทะเบียนเก่ามาแลกทะเบียนใหม่เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับ ผมไปชมคลิปของผมกันเลย
ช่อง 1 ช่อง 2 จะเป็นของแท็กซี่นะครับผม ช่อง 3 4 5 ก็จะเป็นช่องของ ของคนนะครับ นะครับถ้าดูจากฝั่งนี้จะเป็นแท็กซี่เยอะมาก วันนี้ผมก็มาตรวจสภาพรถที่ขนส่งจตุจักรนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปลให้ดูนะครับผม เอกสารที่ผมเตรียมมาก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นซื้อรถมือสองมานะครับผม Toyota Vios นะครับผมปี 03 นะครับ 2003 นะครับผมเอกสารที่มีก็ มีเล่มทะเบียนนะครับผม มีเล่มทะเบียน แล้วก็เอกสารการโอนนะครับผมแล้วก็รับมอบอำนาจนะครับผม แล้วก็สัญญาซื้อขายรถนะครับแล้วก็บัตรประชาชนของเราและของผู้ขายนะครับผมโอเคเอกสารเท่านี้ครับเดี๋ยวผม ทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็กรณีที่ย้ายรถเข้านะครับ ผมต้องไปชั้น 2ก่อนนะครับ ไปย้ายโอนรถเข้ามาในกรุงเทพก่อนนะครับผมเพราะว่าผมเป็นทะเบียนต่างจังหวัดนะครับ ผมลัดขั้นตอนนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ตรวจหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะออกวนกลับไปใหม่ไปอาคาร2แล้วกลับมาตรวจใหม่นะครับ ครับผมก็มาขนส่งโอนรถครั้งแรกนะครับผมที่ขนส่งจตุจักรนะครับผม พอดีเขาแจ้งว่าผมมาลัดขั้นตอนนะครับ เขาให้ผมไป ผมซื้อรถมาจากนครปฐมนะครับผมเขาให้ผมไปย้ายจาก นครปฐมเข้ากรุงเทพก่อนนะครับผม เมื่อกี้ผมก็วนออกมาแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะไปอาคาร2นะครับผม เดี๋ยว ตอนนี้เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปอาคาร2นะครับผม สามารถนำรถมาจอดตรงข้ามกับอาคาร2ได้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นที่ลานจอดรถนะครับ ผมเข้าไปอาคาร2เมื่อกี้ไม่มีที่จอดเลยนะครับผมต้องวนมาอีกรอบนึง
308 ที่ช่องบริการ 10
ตอนนี้ผมกำลังขับรถกลับนะครับผมลืมตอนนี้เวลา 17:33 นะครับผม กลับมาเพิ่ง ใกล้จะถึงห้องแล้วนะครับ ผมไปทำไม่ได้นะครับผม เนื่องจากตอนแรกผม มาเข้าผิดจริงๆมันต้องไปโอนย้ายรถจาก นครปฐมมากรุงเทพก่อนนะครับผม แล้วก็ผมไปเข้าตรวจสภาพก่อน เขาบอกว่ามันแจ้งลงระบบไม่ได้นะครับก็เลยให้ผมออกจาก ไอ้ตรวจสภาพครับไปอาคาร2เหมือนเดิมไปยื่นเรื่องย้ายก่อน แล้วเมื่อกี้ผมก็เพิ่งย้ายเสร็จนะครับผมวันนี้ย้ายเสร็จพรุ่งนี้ผมเช้าผมก็ต้องไป โอนเป็นชื่อผมนะครับผมตรวจสภาพแล้วก็มาโอนเป็นชื่อผมนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอัดคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมจะได้ไม่งงเหมือนผมนะครับ โอ้โห รถไฟ ไปแล้ว วันนี้เป็นวันที่2นะครับผม รถยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ หาที่จอดไม่ได้ เดี๋ยวอัปเดตต่อไปครับ ต่อไปผมก็จะไปตรวจสภาพก่อนเลยนะครับ เมื่อวานผม ได้ย้ายรถจาก นครปฐมมากรุงเทพแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะไปตรวจสภาพเลย เดี๋ยวจะบอกขั้นตอนเรื่อยๆนะครับจะได้ไม่งงเหมือนผมเมื่อวานผมเสียเวลาไปตั้งครึ่งวันเลยนะครับ เลี้ยวหน้าอาคาร4นะครับผมให้วิ่งชิดขวาไปนะครับผม ถ้าเกิดเราชิดซ้ายนี่จะเป็นของแท็กซี่นะครับผม เลนซ้ายฝั่งนี้นะครับจะเป็นแท็กซี่นะครับเราส่วนบุคคลจะไปเลนขวานะครับผม เดี๋ยวพี่ยามรอพอบอกอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับผม ลานจอดรถเราก็หาที่จอดเลยนะครับผมตรงข้ามอาคาร2ครับทางเข้า วนสักพักนะครับ วนกรุงเทพวนสัก2รอบก็ได้ครับ หลังจากเราตรวจรถเสร็จเราก็จะขึ้นมา อาคาร2ชั้น2เลยนะครับผมแล้วเราก็จะกดบัตรคิวนะครับ นะครับผมต้องพกไขควงมาด้วยนะครับเขาให้ถอดนะครับผมต้องถอดคืนนะครับแลกกัน ดีพี่คนนู้นนะครับเขาให้ยืมครับเขาเดินไปนู่นแล้วครับ นี่ครับ ไม่งั้นนี่ไม่ได้เลยนะครับผมโอ้โหสำคัญมากเลยครับจะ4 โมงกว่าแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราก็ได้ป้ายมาแล้วนะครับนี่ครับผม โอ้โห2 วันเต็มๆเลยครับวันนี้ก็4 โมงกว่าเหมือนเดิม วันแรกก็กลับ4 โมงกว่าวันนี้ก็4 โมงกว่า